ไปดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของไฟป่ากันบ้างค่ะ เป็นข่าวทางอำเภอแม่สะเรียงค่ะ ไฟป่าปะทุกระจายหลายจุดต่อเนื่องจนถึงเย็น เจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าสกัดทำแนว จัดรถน้ำเฝ้าระวัง หวั่นลุกลามเข้าบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ในขณะที่ในพื้นที่พบหมอกควันปกคลุมหนาแน่น เป็นผลจากการสะสมควันไฟที่ต่อเนื่องมาหลายวันเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ผ่านมา ได้เกิดไฟป่าลุกลามหลายจุด เช่นที่ป่าไผ่บ้านห้วยวอก ตำบลแม่ยวม ป่าหลังวัดดอยเกิ้ง ตำบลแม่สะเรียง และป่าหลังหมู่บ้านป่าหมาก ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่สะเรียง ซึ่งแต่ละจุดห่างจากบ้านเรือนราษฎรไม่มากนัก เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังร่วมกับชาวบ้านเข้าดับไฟ และเร่งทำแนวกันไฟ กันมิให้ไฟป่าลุกลาม พร้อมจัดเตรียมรถน้ำไว้เฝ้าระวัง เนื่องจากจุดที่เกิดไฟป่าใกล้หมู่บ้าน แต่ทางรถเข้าไม่ถึง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สายตรวจประจำ สบอ สิบหก มร ที่ออกตรวจสอบ และติดตามสถานการณ์การเกิดไฟป่าและหมอกควันในท้องที่ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียง พบกลุ่มควันและไฟป่าลุกลามในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ยวมฝั่งซ้าย บ้านป่าจี้ หมู่ที่สี่ ตำบลแม่เหาะ จึงพร้อมด้วยชาวบ้านแม่เหาะจำนวน หก คน ช่วยกันดับไฟที่ลุกลามมาจากป่า นอกจากนี้ยังมีไฟเกิดขึ้นอีกหลายจุด เช่นริมทางหลวง หนึ่งศูนย์แปด ก่อนเข้าแยกป่าแป และบริเวณโค้ง สิบหก ศพ ตำบลแม่เหาะ และในพื้นที่ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวิน ซึ่งแต่ละจุดได้กระจายกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมกับราษฎรในชุมชนเข้าสกัด และดับไฟเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมา ได้เกิดไฟป่ากระจายในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียง หก จุด อยู่ในพื้นที่ตำบลแม่เหาะ สี่ จุด ตำบลแม่คง หนึ่ง จุด และเสาหินอีก หนึ่ง จุดโดยที่ตำบลแม่เหาะ นายมิตรอุตมะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สายตรวจประจำ สบอ สิบหก มร ออกตรวจสอบและติดตามสถานการณ์การเกิดไฟป่าและหมอกควันในท้องที่ตำบลแม่เหาะ พบไฟป่าและกลุ่มควันเกิดขึ้นที่บริเวณ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ยวมฝั่งซ้ายแปลงสอง ป่าท้ายหมู่บ้านแม่กะไนตำบลแม่เหาะ จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านแม่กะไนจำนวน สามสิบ คน ช่วยกันดับไฟและทำแนวกันไฟไม่ให้ไฟขยายลุกลามออกไป ใช้เวลานานร่วมชั่วโมง จึงสามารถควบคุมสถานการณ์ และไม่ให้ไฟลุกลามขยายเป็นวงกว้างได้ มีพื้นที่เสียหาย ห้าสิบ ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่การเกษตรที่ราษฎรทำกินเพื่อปลูกข้าวไร่ สรุปจุดความร้อนวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ช่วงเช้า สิบหก จุด บ่าย ยี่สิบเจ็ด จุด รวม สี่สิบสาม จุดทางด้านเจ้าหน้าที่อชสารวิน เจ้าหน้าที่ไฟป่าจังหวัดสระบุรี และเจ้าหน้าที่ไฟป่าลพบุรี ได้ออกตรวจลาดตระเวนเส้นทางป่าหมากห้วยแห้งแม่สะเกิบ พบไฟไหม้บริเวณปากทางแม่ก่อนตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงจำนวน สอง จุด จึงได้ระดมกำลังกับชาวบ้านช่วยกันดับ ทั้งนี้ในช่วงบ่ายพบปัญหาไฟป่าเกิดขึ้นในบริเวณกว้างและกระจายหลายพื้นที่ เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังและลาดตระเวนเข้าดับไฟตามจุดความร้อน ขณะที่ทางคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันอำเภอแม่สะเรียง ประชุมหารือเพื่อวิเคราะห์และวางแผนการปฏิบัติงานประจำวัน คณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยนายช่างพีระช่วยบำรุงผอ.ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าได้กล่าวว่าวันนี้มีหมอกควันปกคลุมพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงมากกว่าวันก่อนๆเนื่องจากมีหมอกควันจากไฟป่าสะสมมาหลายวันสำหรับสถานการณ์การควบคุมไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงการปฏิบัติงานตามที่ได้รับรายงานจุดความร้อนจากจิสด้ายังอยู่ในขีดความสามารถควบคุมได้